อย่างมาเบิ่งโซนทางพี่เนาะบัดนี้เอาพี่มาเบิ่งตัวใหญ่ๆพุ่น อ่าตัวนี้หลายปานไหนเนาะครับนี่ตัวใหญ่ๆนี่ ห้าหมื่นห้าอืมมันได้มันได้ลูกจักตัวแล้วนี่มึงสิ
โอ้ยบ่ได้สอนเลย
บ่ได้สอบมาเนาะ อ่าราคาห้าหมื่นห้าเนาะตัวนี้ถือว่าสูงใหญ่ดีครับมึงตัวนี้น่าจะประมาณร้อยสี่สิบ อ่าแม่นบ่ครับประมาณร้อยสี่สิบห้าพันมันเด้อ อ่านี่ครับเพิ่นว่าเพิ่นว่าประมาณร้อยสี่สิบห้าพุ่นนะครับโอ้ถือว่าตัวสูงตัวใหญ่ดีอยู่ อ่ะตัวสูงตัวใหญ่ดีครับตัวนี้ห้าหมื่นห้าเด้ ห้าหมื่นห้าเนาะตัวนี้ โอ้เขียวหมดแล้วตัวนี้ เขียวสามแล้วตัวนี้
เจ้าเต็มแล้วครับ
เต็มแล้วตัวนี้ อ๋อนี่ครับเขียวเต็มแล้วเนาะอ่าเขียวเต็มแล้วตัวนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าห้าปีหกปีตัวนี้ อ่านี่นะครับเนาะเพิ่นว่าก็น่าจะประมาณสามลูกพุ่นละเพราะว่าเขียวเต็มหมดแล้ว อ่านี่ครับเพิ่นว่าราคาห้าหมื่นห้าพันบาทตัวนี้เพิ่นว่าร้อยประมาณร้อยสี่สิบห้าขึ้นเพิ่นเพราะว่าโอ้ มันครับเทียบมันก็น่าจะประมาณเกือบเกือบไร่เนาะเกือบเกือบไร่นี่แหละครับนี่ประมาณร้อย ประมาณร้อยสี่สิบห้าเซนตัวนี้เพิ่นว่าห้องไว้ในราคาห้าหมื่นห้าแต่ว่ามีลูกหรือบ่มีลูกแต่จักโตอ่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ซอยผู้เพิ่นเอามาเนาะตัวนี้เอาพี่น้องเฮาได้มึง ห้าหมื่นห้า แล้วอันนี้ได้หลายปานใดบ่เนี่ย
สิบห้าร้อย ซื้อรถไป เนี่ยนี่สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้า อันนี้สี่หมื่นห้านั่นก็ห้าหมื่นห้าเด้อ อ๋ออ๋อตัวนี้สี่หมื่นห้าก็นะโอ้ตัวนี้ก็ถือว่าสูงอยู่แต่อาจจะบ่หลายปานใดเนาะนี่อาจจะประมาณร้อยสามสิบแปดเนาะตัวนี้ อันนี้เด้อบ่นี่หลายปานใดบ่เนี่ย สองหมื่นสอง อ๋อเอาตัวผู้น้อยนี่สองหมื่นสองเอาตาตามีเบอร์โทรติดต่อบ่
บ่ได้ครับบ่ได้ ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามห้าสี่
สามห้าสี่
เก้าศูนย์สามสาม
เก้าศูนย์สามสามอ่าราคาต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ อ่าครับเอาราคาสามารถต่อรองได้บ่นะถือว่างามงามใหญ่ๆดีเอามึงอีกตัวหนึง ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่งามครับแต่ว่าตัวนี้คือมันมีตำหนิอยู่คือหางมันดอกครับเนาะมึงปลายหาง ตัวนี้คือหางหางมันมีสีขาวในจักหน่อย ตัวนี้หกเขาได้ก็พอ
ตลอดอยู่
หกเขาได้ก็ว่าน่ะ
หกเก้าครับ
หกเก้าห้อยมันก็ขึ้นไว้แท้
เอามันแล่นตัว
เอาเด้อโอ้ราคาเรียนซ้ำอยู่ตลาดหุ้นเด้อ
แม่น
โอ้ยเนี่ยจังซั่นแหละว่างั้นคือว่า หกหมื่นถ้วนนึงคั่นน่ะ
โอ้ย
อ่านี่นะครับเนาะเพิ่นห้องไว้หกหมื่นหกหมื่นเก้าเด้อ หกหมื่นเก้าเนาะ หกหมื่นเก้าหรือหกหมื่นเจ็ดก็
หกหมื่นเก้า
เอาหกหมื่นเก้าเอาคือราคาที่ห้องไว้เนาะตัวนี้ถือว่าเป็นควายที่
คุยกันได้ราคานั่น
อ่า นี่นะครับเนาะเพิ่นห้องไว้ราคาหกหมื่นเก้าพันบาท
คุยกันได้
คือตัวนี้มีความสูงที่ดีครับ
ที่ตูน
อืมครับผมมีความสูงที่ดีเนาะแล้วก็แข้งขาถือว่าโอเค อ่านี่ครับแข้งขาถือว่าโอเคดีครับแล้วก็ตาแต้มแจ่มจำดีอยู่แต่ว่าตัวนี้มีตำหนิคือมีหางมันเนาะหางมันที่เป็นหางดอกของง่ายๆคือปลายหางมี ขนสีขาวนี่ครับเนาะ อ่ะแล้วแต่ผู้พี่น้องที่มักแต่ว่าตัวนี้คือโครงสร้างดี โครงสร้างตัวที่ดีอยู่แล้วก็โครงหางโครงหางก็ถือว่าใหญ่ครับตัวนี้แล้วแต่พี่น้องที่มักอ่าเพิ่นห้องไว้ในราคาหกหมื่นเก้าพันบาทเนาะตัวนี้มึงหนาก็ถือว่าหนางามดีพ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่เนี่ย
มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะเบอร์วางได้แน่เนาะพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามแปดสี่แปดสาม
สามแปดสี่แปดสาม
แม่น
ไม่มันครบบ่เนี่ย
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม
ห้า ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สาม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
สามตัวเป็นสี่ตัว
เนี่ยโอ้ยเอาไหมไหม
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
เออ
สามแปดสี่แปดสาม
อ๋อ เอาครับผมศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์อีก แปดสี่แปดสามอ่าเอาครับผมเอาพี่น้องที่สนใจเนาะสามารถโทรมาสอบถามได้ครับตัวนี้คนห้องไว้แล้วนะครับหกหมื่นเก้าพันบาทครับแต่ว่าตัวนี้มีตำหนินะบอกไว้ก่อนคือหางมันดอกก็คือมีหางสีขาวเนาะเอาพี่น้องที่สนใจหรือว่ามักจะได้ก็ค่อยโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นเมื่อไหร่ครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมึงอนาคตแล้วเป็นตาใหญ่เป็นตาเงาไปได้หลายอยู่แข้งขาก็ถือว่าโอเคครับความสูงน่าจะบ่ ประมาณร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้เนาะ ร้อยสี่สิบสี่สิบสามประมาณนี้แหละครับเพราะว่ามันยังบ่ได้เลยไล่เพิ่นเนาะอ่ะมึงไว้เลยตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่งามเหมือนกันครับตัวนี้ เอานี่มึงอ้ายเพิ่นก็กำลังมามึงอยู่ เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นต่อรองกันก่อนนะครับเนาะตัวนี้ที่แรกมาถามไว้ว่านี่เพิ่นห้องไว้ในราคาอยู่ที่ หก หมื่นเด้ออันนี้เนาะ อ๋อ พ่อตัวนี้จักบาทก็พ่อนะ
ตัวนี้หกหมื่นครับ
อ่าห้องไว้หกหมื่นเนาะประมาณจักปีแล้วเนาะพ่อตัวนี้
สามปีครับ
ประมาณสามปีเนาะอ่านี่ครับประมาณสามปีตัวนี้น่าจะร้อย สี่สิบบวกอยู่ร้อยสี่สิบกว่าแน่นี่แหละเนาะนี่ครับประมาณร้อยสี่สิบบวกเนาะตัวนี้ผมห้องไว้ในราคาหกหมื่นอายุสามปีเนาะถือว่าแข้งขาดีอยู่ครับ แข้งขาดีแล้วก็เนื้อหนังก็โอเคครับตาแต้มแก้มจ้ำดี อ่ะเห็นได้ชัดเจนอยู่ตัวนี้ อ่าราคาหกหมื่นบาทเนาะตัวนี้เอาคุณพ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่ อ่ามีอยู่เนาะเบอร์ว่าจังไหนแน่เนาะพ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม หกห้าสี่เจ็ดอ่าราคาห้องไว้คือหกหมื่นเนาะพ่อเนาะ อ่าครับผมคุณพ่อขอบคุณครับมันมาเนาะพ่อเนาะ อ่านี่ครับมามาเมืองไทย ไทยก็ถือว่าไทยใหญ่ดีอยู่ตัวนี้ก็ได้ มันห้องไว้หกหมื่นบาทถ่ายใหญ่ถ่ายงามดีอยู่แต่ว่าความสูงก็อาจจะว่าได้หลายไปไหนเนาะแต่ว่าเนื้อหนังก็ถือว่าโอเคครับเอาสำหรับพี่น้องนะครับที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาเข้ามาได้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับอยู่นี่เปิดนัดกันทุกวันอังคารของสัปดาห์นะครับแต่ว่าสามารถเริ่มเอางัวควายเข้ามาขายได้ก็คือเริ่มเอามาได้ตั้งแต่วันจันทร์ วันจันทร์ช่วงบ่ายสองเป็นต้นไปครับสามารถขนงัวขนควายกันเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ครับ พี่น้องที่เขามาเมืองเขามาชมแล้วนะครับนอกจากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มด้วยกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ